ตรงไปเลยไอ้ติดไอ้ติด
มันติดอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
<chuckles>
เฮ้ยเฮ้ยลงลง
ชิบหายแล้วพี่ก๊อฟ เฮ้ยยังยังไม่ต้องลง
พี่ลงแล้ว โอเคก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกม SCUM อีกแล้วนะฮะ part นี้ก็เป็น part ที่สี่แล้วนะเดี๋ยว part นี้เราก็จะไปไปไหนดีทีน
โอเคจะไปหาเครื่องบินเครื่องบินน้ำ
ป่ะ รอด้วยอยู่ไหนอะซันนี่
แป๊บหนึ่ง
ไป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 รับเฟรมเลยไปรับไปด้วยกัน
ไปรับเฟรมด้วยปะ แล้วก็ไปขี่เครื่องบินด้วยกัน
เฮ้ยเอาเอางั้นเหรอ
<chuckles>
<laughs> มั่นใจพี่เหรอ
เครื่องบินมันอยู่แถวไหนนะพี่ก๊อฟ
เครื่องบินเหรอมันอยู่ตรง เอ สี่ อ่ะตรงท่าเรือข้างล่าง
เอสี่
ที่เฟรมบอกอ่ะน่าจะตรงนั้นแหละมั้งเฟรมใช่ไหม
ท่าเรือ
เฟรมไปละ
เฟรมไม่อยู่อะดิ
อยู่ไปรับเฟรมด้วย
งั้นเดี๋ยวไปหาเครื่องบินก่อนค่อยไปรับเฟรม
โอเค
เออลืมเปิดไมค์ปะโถ
ตายแล้ว
ถ้าไม่ เอ สี่ ก็ เอ่อ บี สี่ อ่ะด้านล่าง บี สี่ อ่ะพี่ที่มันเยื้องๆออกมา
โอเคเมื่อกี้พี่ไปเจอมาแล้ว
เอสี่
เอ สี่ อ่ะ
เอ สี่ ก็น่าจะข้างโซนมั้ง
ด้านล่าง บีสี่อ่ะ
ถ้าข้างโซน โซนโซนปลอดภัยอ่ะ
พี่ก๊อฟเล็งดีๆนะ
อ๋อเฮ้ยพี่มีลูกซองว่ะ
อ่ะกำ
ที่ผายแล้ว
เดี๋ยวผมมีปืนธรรมดาอยู่
เล็งเล็งเล็งไอ้ติ๊ดอย่างเดียวแหละ
พี่อยู่ไหนวะ
ติ๊ดอยู่ข้างหน้าที่เดิมแหละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไหนอะไปก่อนเลยไปก่อนเลยไปเลย
มันมันมันตายแล้วผมยิงมาแล้ว
เอาเหรออ๋อโอเคโอเค ไปครับมุ่งหน้าไปหาเครื่องบิน
มัน ยังไม่ตาย
ตายไหมสรุป
แค่ขาหัก มันยังไม่ตายมันแค่ขาหัก <chuckles>
เอา
เดี๋ยวรอมันระเบิดตัวเองเดี๋ยวไปรับเฟรมก่อนไห่ม
มันอยู ขวา เอ ศูนย์ ขวาสุดตรงเส้นสีขาวต่อเส้นสีเหลือง
โอ้โห ไปเอศูนย์
ไป
ไม่
แล้วไป เอ สี่ <chuckles> ข้ามโลกเลยอ่ะ
เออไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวผมหารถเองแป๊บเดียวเดี๋ยวตามไป
มันไม่มีของเลยดิ
โอเค
โอ้ยปั๊มน้ำมงน้ำมันมีหน้านี่หมดอ่ะ
โอเคโอเคงั้นเดี๋ยวผมไปส่งพี่ก๊อฟก่อน
เรื่องการเอาตัวรอดไม่ต้องห่วง
อืม
โอ้พระเจ้า
ผมเลย ไม่ใช่
ปึ๊บ
จอร์จ
ปัญหา
มันยอดมาก
ปัญหาอย่างเดียวคือการสร้างบ้าน
ใช่โอ้ถ้าให้สร้างบ้านนี่ผมหารถ
<chuckles>
<laughs>
ดีกว่าวิ่งหารถดีกว่า
เออเออ
ไปหาของ
ไปสบายครับไม่ได้อัพขับขี่มาสบายนั่งไปเถอะ โอ้โหดิฟด้วยเป็นไงเล่า
เอาไว้แค่บางอัน
ใช่ใช่ ดิฟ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  ดิฟดิฟดิฟ
ไม่เอาแล้วอย่าเชียร์ <chuckles> คือเดี๋ยวมันก็จะเป็นอย่างนั้นถ้าเชียร์
เฮ้ยดิฟดิฟ
<chuckles>
โอ้โหโอ้โหเอาว่ะ โอ้โหต้นไม้
<chuckles> ไม่เน้นถึงเป้าหมาย <chuckles>
เออ โอ้
เน้นมันไว้ก่อน
เอามันไว้ก่อนเอามันไว้ก่อน
อุ๊ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยต้นไม้ก้อนหินโอ้โหเรียบร้อย
เหี้ย เสียหลักอะสิเมื่อกี้
นี่นี่ถ้าไม่รู้จักกันก็นึกคิดว่าดอมินิกทอร์โตมาขับเองเนี่ย
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
<laughs>
<chuckles> วิ่งจมแท้ ๆ
เอาว่า
เฮ้ย เราไปผิดทางนะเนี่ย
ทางไหนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<chuckles> เสียหลักเลย
ป้าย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 
ลุ้นเกร็งตลอดอะ <chuckles>
เอ อ
เนี่ยทินเวลาทินจะดิฟอะ ทินดิฟปุ๊บใช่ป่ะ ทินก็ต้องแบบถ้ารถมันถ้าดิฟซ้ายถ้ามันมาซ้ายเยอะทินก็หักขวา หักขวาเสร็จค่อยๆเร่งแล้วมันก็จะไม่ไม่หักเป็นวงกลม
แต่ของผมเป็นวงกลมตลอดเลย <chuckles>
เฮ้ยเขาเรียกว่าโดนัทนะ
<chuckles>
รู้จักว่าเบิร์นยางแบบโดนัทอ่ะ
นี่ ๆ ๆ วงกลมเลย แต่ว่าถังน้ำมันรั่วเมื่อกี้อะ <chuckles>
มันมีรั่วด้วยเหรอเฮ้ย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 
ไม่รู้
อุ้ยเอาว่ะเอาว่ะเสียวว่ะเสียวจัด
เพราะว่าเบา ๆ ดีกว่า สี่สิบ แล้ว ไม่ปลอดภัย
โอ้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 ป้าป้าป้าโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เป็นทางลัด
แม่ง
พี่ไม่รู้หรอก
แม่งเร้าใจกว่าว่ะ
<chuckles>
แม่งดูมุมมองข้างในอ่ะแม่งเร้าใจกว่าอีก
<chuckles>
อืมเอาว่ะเอาว่ะดิบดิบดิบอื้อหือ
อุ๊ย สวนทั้งนั้นเลยอะพี่ก๊อฟ
เออแถวนี้ก็มีสวนเนาะมีสวนอะไรบ้างเนี่ยเอาล่ะเดี๋ยวดูทางก่อน
น่ากลัวว่ะ
เออเฮ้ยเฮ้ยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
กลัว กลัวติสต์ ๆ อะสิ อ้าว เลี้ยวซ้ายเหรอ?
โอ้โหไอไอติดไอติดไอติด
อุ๊ยเชี่ยติสๆ <laughs>
ไอติด
วิ่งก่อนเลย
นี่นี่นี่เดี๋ยวเราจอดแถวนี้แหละเราต้องเคลียร์มันก่อนอ่านั่นแหละตรงไปเลยตรงไปเลย
เดี๋ยว จอดตรงนี้กัน
ก็เลี้ยวขวาอ่านั่นแหละลงไปเลยโอเคระวังไอติดนะเนี่ย
ไม่มี
ไอบักติดท่าเรือท่าเรือไปเลยอุ้ย
<chuckles>
<laughs> พี่ว่าเฟรมต้องมาช่วยกันเคลียร์แหละเดี๋ยวซ้ายซ้ายลงไปเลย
ซ้ายเปล่า?
เออ
แต่ไม่มีปืนอะสิ เออ ค่ายใหญ่ด้วย
โอ้
ไอ้ติดไอ้ติด
เหี้ยแล้วพี่ก๊อฟ
ไปเลยเลยเลย
<chuckles>
ไปเลยไปเลย เดี๋ยวซ้ายโอ้โห
ติดอีกเปล่า?
หายแล้วไอ้ติดไอ้ติดไอ้ติด
เราหาที่ เราหาที่จอดรถไม่ได้เลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าชน ชิบหายแล้วไอ้ติ๊ด ไอ้ติ๊ดอีกแล้ว
หาที่จอดรถก่อน
ไอ้ติ๊ดอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำไมติดมันเยอะจังอะ
<chuckles>
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย ตรงไปเลยไอ้ติ๊ดไอ้ติ๊ด
เฮ้ยติดอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
<chuckles>
เฮ้ยเฮ้ยลงลง
ชิบหายแล้วพี่ก๊อฟ เฮ้ย ยัง ยังไม่ต้องลง
พี่ลงแล้ว
<chuckles>
เอาชิบหายไปเลยไปต่อไปต่อยังไม่ลงไปก่อน
ขึ้นรถ ขึ้นยัง <chuckles> หาที่จอดรถก่อน จอดได้เปล่า น่าจะได้อยู่ ค่อย ๆ เคลียร์เข้าไป โอ้โฮ ไม่ได้
โอ้ยไปก่อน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  อุ้ยติดอย่างเยอะสี่ห้าตัว
เออ หาที่จอดไม่ได้อะสิ
แถวนี้พี่ว่าน่าจะมีอีกว่ะ อ่ะไปก่อนไปก่อน โอ้
<chuckles>
แม่ง
แต่ตรงนี้น่าจะได้นะ
เออเออเออตรงนี้แหละอย่าให้หล่นล่ะ
โอเค
โอเคโอเคโอเค
จะตั้งหัวรถกลับไว้ก่อน
ปึ๊บเดี๋ยวเช็คก่อนตรงนี้มีอะไรไหมเดี๋ยวตอนนี้เราก็ถึงเรียบร้อย
เราจะค่อย ๆเดินไปนะ
ค่อยๆเดินไป เก็บ เช็คของก่อน
เช็กกระสุนปืนก่อน
ปึ๊บ กางเกงโรงพยาบาล สี่ห้า เจอยาวิตามินด้วยแหละ
พี่มีกระสุนลูกซองเหลือไหมพี่ก๊อฟ เอาแบบเหลือ
ลูกซอง
ๆ นะ
ที่เหลือแค่อะไรวะ สองนัด
อ้อ สองนัดน่าจะพอ <chuckles> ผมประชด
<laughs>
<chuckles> เออ มีปืน มีปืนในรถ ปืนผมพกไว้ แต่ว่ามีนัดเดียวนะ มีแม็กเดียวนะ
ปืนอะไรวะ
หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง
เอ้าลืมธนูไปได้อย่างอย่างไรเล่าเนี่ยมีธนูพี่อยู่กลัวอะไรตั้งสิบกว่านัด
เล่นธนูเหรอ? ผ้าพันแผลเราไม่มีเลยนะ
ผ้าพันแผลเอากางเกงไปตัด
ไม่เอา <chuckles>
นี่เอาเสื้อไปตัด
เก็บปืนยัง ปืนอยู่นอกรถนะ
เก็บแล้วเรียบร้อยไปแบกธนูลูกซองมาด้วย
เชี่ย ใส่กางเกงผิด
แต่พี่ย่องไป ต่อยมันก่อนแล้วกัน
ได้ เฮ้ย ระวังติดนะ ถ้าเจอติดต้องใช้ปืนนะ ทำไมซอมบี้มันวาร์ปอย่างนั้น
โอเค
อ้าว ธนูเหรอ?
ธนูเฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ
โอ้โฮ ข้างหน้าอย่างเยอะอะพี่ก๊อฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปนะเดี๋ยวพี่ค่อยๆ
โอเค
เอ้ยใครตีอะไรอ่ะ
ผมนี่แหละตีซอมบี้ ตัวนี้มันถึกอะดิ มันมีเกราะ โอ้โฮ อย่างแม่นน่ะธนูอะ
ไกลเกินว่ะ ตายไหมตายโอเค โดนไหมไม่โดน ค่อยก่อนค่อยๆ ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บไม่ถึงไกลเกิน
เดินเลาะขอบก็ได้นะพี่ก๊อฟ เดี๋ยวผมล่อมันตีทีละตัว
ไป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  ภารกิจตามหาเครื่องบินน้ำ
เฮ้ยพี่ก๊อฟมีสองตัวช่วยหน่อย
โอเค
อุ้ยสวยเลย
หงายไปแล้ว โอเคหงาย
โอเค
ปึ๊บ
มาแล้ว
เรียบร้อยหงาย เดี๋ยวเก็บธนูก่อนรู้รู้รู้จักกรีนแอโร่ไหม
<chuckles>
<laughs>
เฮ้ยซอมบี้ตกน้ำ
ปึ๊บค่อยๆค่อยๆ
พี่ดูดิซอมบี้มันตกน้ำมันอยู่ในน้ำอะ
ไหนวะ
อ่ะมันจมน้ำตายละ
ช่างมันไปมันโง่ไป
<chuckles>
ปะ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 ค่อยค่อย
โหเราเดินไกลอยู่นะเนี่ยอีกหนึ่งตัว
เฮ้ย เรียบร้อย
โอ้โหอย่างแม่น
เดี๋ยวนะพี่จะลูกธนูคืนก่อน
ระวังนะมีอีกตัววิ่งมาพี่ก๊อฟ
เอ้ยมันมาอีกแล้วชิบหายแล้ว
ปีนปีน ปีนกำแพงอ้าว
ใจเย็นเพื่อน
ปีนกลับไม่ได้
ใจเย็นเพื่อนอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา ถอยเข้าไป <laughs> ยังกับปืนกล
ผมปีนกลับไม่ได้ดิ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่พี่เคลียร์แล้วพี่เคลียร์แล้ว
พี่ก๊อฟติดติด
ไหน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 
ข้างหน้า
ปึ๊บเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ใช่ปะ
ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ยใช่ว่ะ
ไป
ไอหัว
ผมวิ่งเลย
ไอหัวติดเอ้าทำไมไม่โดนวะ อ่าเรียบร้อยเคลียร์
อ๋อใช่วะติดจริงด้วย
ไปธนูเหลือห้านัดนะ
โอ้โห ไว้ใจได้ใช่ไหม
ไว้ใจได้
<chuckles>
นัดละนัดละหนึ่งอ่ะ
<chuckles>
<laughs> เจอธนูบ้างไหม
ไม่กางเกงโยคะพี่เอาไปใส่ไหม
ไม่เอา
<chuckles>
<laughs> นึกจะหาลัดหำ
พี่มีของมีคมไหมเนี่ยผมไม่ได้เอามีดมาด้วยนะ
มีขวาน
โอเคไปไปกันเถอะ
ไปชึบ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 เฮ้ยตรงนี้มีอะไรกล่องอะไรเนี่ยแวะไหม
ทำไมตัวผมวิ่งช้าวะอ๋อ นักกองเครื่องมือนี่เอง
ที่กองน้ำมันเอาทำอะไรได้
ไม่รู้อ่ะผมลองเก็บไปไว้ที่บ้านแล้วไม่รู้มันทำอะไรได้
เหรอ ปึ๊บโอ้ยนี่ไงหมวกนักบินว่ะ ไม่เอาไม่ใส่อ่ะ
ผมวิ่งมารอนะ
เคเคเคพี่ลองไปแล้วเราด้วย
โอเค
มีผีอ่ะตรงนั้นอ่ะ
ไม่มีภาคเอาแรง <chuckles> เราต้องไปทางไหนนะ
ไปด้านล่างอ่ะเห็นเห็นแง่งเล็กๆสองอันปะ
ไปข้างล่าง อ๋ออ่ะฮะ
เออเออนั่นแหละมันอยู่ตรงนั้นแหละ
ไปพี่นำเลย
อ่าแล้วเลี่ยงๆก่อน หน่วยสวัสดจู่โจมแบบเงียบๆนะ
ให้ผมมีกระสุนลูกซองให้อันนี้
โอเคไป เดี๋ยวเราค่อยปะทะที่หลังใช่ไหม
เดี๋ยวเจอลูซิล
ยูซิลคืออะไร
<chuckles> นี่ไงนี่ไงลูซิล
เฮ้ยเฮ้ย ตกใจเลย
<chuckles>
ไปเถอะไปเถอะเดี๋ยว
โอ้ ตรงนี้ที่ฟาร์มเยอะมากอะถ้าเข้ามาได้อะ
พี่ว่าเดี๋ยวเราต้องได้ฟาร์มต่อแน่ เพื่อแบต
ใช่
โอ้นี่ไงกล่องเยอะแยะเลยเนี่ย
มีปืนบ้างไหม พี่มีกางเกงทหารแล้วใช่ไหม
มีแล้ว เจอเก้ามมด้วย
กระสุนนะ
เออจุดสี่ห้าด้วย
จุดสี่ห้าพี่เก็บไว้ใช้เลย
ปึ๊บ
อันนี้มีแม็กหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งให้อีก
เก้ามมเข็มทิศ
อู วี เอส เอส ว่ะเก็บไว้ขายก่อนแล้วกัน
ที่ว่าเราต้องขับรถมานะจริงๆอะแต่ติดแม่งเยอะจัด
มันหาที่จอดไม่ได้ดิขี่รถมา
เออ ของเยอะนะเนี่ยดูดิเฮ้ยนี่กล่องอะไรอะ
เอาเอาแม็ก ไปใช้พี่ครับ
แม็กเหรอ
แม็กหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง
ปึ๊บ
ไอ้ตรงนี้มีน้ำขอดื่มน้ำก่อน
ไม่มีอะไร อืมเจอที่เก็บเสียง เอ ดับเบิลยู เอ็ม ด้วย
ผมมีแล้ว
แล้ว หมวกนาวิกว่ะ ใส่หมวกนาวิกด้วย นาวิกแล้วก็อันนี้ตัดไปเป็นเศษผ้าไป ตัดเป็นเศษผ้าไปเลย
ผมมีกางเกงโรงพยาบาลนะพี่ตัดให้หน่อยดิ
มามามาโยนมา
เดี๋ยวผมพันให้ หมายถึงว่าคราฟเป็น
อืม
กอง
ตัดเข้าไป
มันต้องมีเชือกด้วย
ต้องมีเชือกด้วยเหรอ
เชือกหรือไม่ก็เศษผ้าเศษผ้าขี้ริ้วอะ
อ๋อเสร็จพอคิวก็ตัดอีกรอบหนึ่งนะ
ยังไงได้แล้ว
โอเค ปึ๊บ ตัดเข้าไป ตัดเข้าไปเฮ้ยตัดอะไรอ่ะทำหน้าตัดอะไรเนี่ยมุดอะไรอยู่เนี่ย <laughs> โอ้ย โอเค
น่าจะหมดละ
อ่ะเดี๋ยวพี่เก็บ
พี่เก็บ พี่เก็บสองเดี๋ยวผมเก็บหนึ่ง
เก็บไปแล้ว
โอเค
ไป ก็ย่องไปครับ
โอ้เสื้อเกราะว่ะ
เอาเดี๋ยวพี่ใส่เองพี่ไม่มี พี่มียัง
มีแล้วมีแล้ว
โอเค
ผมมีเกราะหนัก
เกาะหนักนี่มันกันได้ทั้งแทงทั้งไอ้นี่เลยปะ
ไม่รู้อะ ผมว่ามันน่าจะดีกว่า
อืม
เออพี่เนี่ยการลูกซองได้พี่
กันได้เหรอ
ได้ได้
พังยากด้วยนะ เกราะหนักชุดนี้ผมโดนระเบิดมาแล้วนะยังเหลือตั้งหกสิบสาม
เหรอโอ้โหดีว่ะแต่หนักอึ๋งเลยเด็
ใช่ โดน โดนระเบิดไอ้ติดๆนั่นแหละ
อ่า
<chuckles>
นู่นไงนู่นไงเห็นเปล่าเครื่องบินเราจุดหมาย
อ่ะฮะ
โอเค เดี๋ยวต้องหาเศษผ้าใส่เครื่องบินไว้ก่อนเดี๋ยวเผื่อมันหาย อุ้ยแบตเตอรี่รถยนต์โอ้โหเหมือนฟ้าเป็นใจนะ
เตรียมพร้อมออก เอ๊ย แล้วพี่มีน้ำมันไหมเนี่ย?
นั่นสิ
<chuckles> ยังไม่เติมน้ำมัน อย่าบอกว่าต้องไปหาน้ำมันอีก
ใช่คงคงงั้นแหละพี่ว่าต้องหาแน่ๆ
อืม
จุดสองสองไม่ใช้นะเนี่ยโยนทิ้งไป นี่เจอน้ำมันว่ะ
ไม้ค้ำ เฮ้ย สวยเลย
เอาว่ะ
ข น่าจะเข็นได้อยู่มั้ง เฮ้ย ในน้ำนี่ เข็นไม่ได้
อ้าวแล้วเก็บระเบิดมาตอนไหนวะเนี่ย เออมันจะเข็นยังไงวะในน้ำที่ไม่มีกระเป๋าวะน้ำมันอ่ะ
เดี๋ยวผมเก็บเอง
อ้าวแล้วมีดอ่ะมีดไป
มีดพี่เก็บเลย
มีดนี้ไม่เอาเอามีดนี้
เฮ้ยมีดพี่แพง
มีดพรานป่า
โอ้ ผมเก็บเอง
เอา
เอาไปใส่ เอ สิบหก
<coughs> โอเคโอเคได้น้ำมันแล้วได้แบตแล้วโอ้โหเหมือนเหมือนสวรรค์มาโปรดยังไงไม่รู้นะ
อือฮึ มีทุกอย่างในที่เดียว
ใช่
พี่จะโดดลงได้เปล่าเนี่ย โดดลงนี่จมเลยนะ ถ้ากระเป๋าหนัก
ลองดูอันนี้อะไร
ทิ้งทิ้งของหนัก ๆ ออกก่อน
ปึ๊บไม่มีที่เก็บขวานนี่กู
โดด มันโดดไปตรงปีกได้ใช่เปล่า?
ได้
งั้นก็โดดตรงนี้ก็น่าจะได้นะ
สองจุดแปดกิโลที่เก็บกระเป๋าก่อนจึ๊บโอเคเช็คก่อนนะว่ามีโอ้แบตไม่มีชาร์จแบตก่อน
มีลำเดียวเหรอ?
ไม่รู้อ่ะ
ไม่เห็นลำอื่น
ชาร์จแบตก่อนชาร์จแบต
โอ้โห
แล้วเดี๋ยวทีนี้ก็ต้องหานี่แล้วล่ะปั๊มอ่ะก็หาปั๊มก่อนหาลงจอดที่ปั๊มก่อน
น้ำมันน้ำมันตรงผมมีอยู่ เฮ้ย เดี๋ยวผมเอาน้ำมันไว้ให้แป๊บหนึ่ง ขอฟาร์มก่อน
โอเคโอเคแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขับไปส่งที่รถ
พี่ พี่ไว้ใจได้ใช่ไหม?
ได้โถระดับนี้
<chuckles> ผมเข็ดแล้วนะ <chuckles>
<laughs>
<chuckles>
ระดับไหนแล้วฮะ
<chuckles> ผมกลัวจมอะสิ โดดลงไปอะ ของยิ่งเยอะอยู่
โอ้โหเกาะนั้นน่าจะจมแหละพี่ว่า
พี่ พี่มาเอาน้ำมันไปเติมกัน โดดขึ้นได้ไหม?
โดนไงวะเอ้ยได้วะ
เกือบไปแล้ว
ผมมียี่สิบเองอะ
อ๋อ เดี๋ยวขี่ไปไว้ฝั่งนั้นก็ได้มั้ง มัน มันนอกกว่า ฝั่งนั้นนอกแล้ว ค่อยขี่ ขี่รถไปเติมน้ำมันมา
อ๋อมันมีบันไดขึ้นเนี่ยไม่เป็นไรทินโดดถ้าถ้าร่วงก็มีบันไดอยู่ตรงนั้นอ่ะ
อ๋อ มีบันได มันจะขึ้นได้ไหมล่ะ ไม่ใช่ว่าจม ถ้าจมคือมันควบคุมไม่ได้เลยนะพี่ก๊อฟ ถ้าของหนักอะ
เหรองั้นก็เอาใส่เครื่องบินไปดิ
ใช่ เดี๋ยวขี่ไป
เติมน้ำมันก่อน
เติมเสร็จแล้วบอกนะ ผมหาปั๊มก่อนแป๊บหนึ่ง
เติมเสร็จแล้ว
ปั๊มที่ใกล้ที่สุด
พี่
อ๋อ นี่ไง ปั๊มอยู่ไม่ไกล
ตรงไหน
อ่า เราขี่ เราอยู่ตรงนี้ เราขี่ออกไปอีกนิดหนึ่งเจอเลยปั๊มอะ
ปั๊มน้ำเหรอเป็นของน้ำใช่ไหม
เป็น ใช่ เป็นปั๊มน้ำมันของค่ายทหารเลย
อ๋อ
อยู่ตรงแถว ๆ ทางที่เราจอดรถอะพี่ก๊อฟ
อืมอืมไปจะวิ่งไปหรือจะไปกับพี่
ไปกับพี่นี่แหละ
อ่ะไป
ตั้งหลักก่อน
ปึ๊บขึ้นก่อน
ตั้งทำใจก่อนดีกว่า <chuckles>
เอาละมาแล้วนักบินนักบินเราพร้อมบินพร้อมบิน
อย่านะพี่ก๊อฟ ข้าวของผมมีค่านะ <chuckles>
<laughs> รีบเปิด Night Vision ก่อนตัด
ไปเด้อ อย่าเพิ่งไปนะ
โอ้น้ำมันนิดเดียวเองอ่ะเออไปแล้วดิ
อุ๊ย อา ไม่เป็นไร ๆ
ไปไหนไปไหน
ไปเอารถดิ ฝั่งขวามือเราอะ
อ่าขับน้ำไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยปีนขึ้นแล้วกันอ่าอ้าวแล้วมันทำไมมันหมุนนะ
ขี่ยากเหรอ?
เอออ่ะอ้าวทำไมไม่ไปอ่ะไปแล้วไปแล้วโอเค
ยิงปืนไม่ได้เลยนะเนี่ย บัง ปีกเครื่องบินบัง
อืม มันขี่ยากอยู่นะไหนรถเราจอดไหนเนี่ยตรงโน้นนะ
จำไม่ได้แล้วอะ <chuckles>
เออนี่ไงตรงนี้แหละมันถลายกับน้ำแน่เลยพี่ว่าโอเคเปิด Night Vision ขับดีกว่าอ๋อนั่นไงน่าจะขึ้นได้นะทางนั้นอ่ะ
อา ใน map บอกว่าปั๊มน้ำมันอยู่แถวนี้
อ่าฮะ
แต่ไม่เจอ มีบันไดไหมอะ ไม่อยากตก
รอรอรอเทียบท่าแป๊บหนึ่งให้มันไหลน้ำมันไหลตามไปก่อนโอเคน่าจะวิ่งได้แล้วมั้งเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่กลับลำก่อนค่อยเทียบค่อยๆเทียบ โอเค ของข้างหลังค่อยไปแล้วก็ค่อยปึ๊บปึ๊บ โอเคเรียบร้อย อ่ะไป ปึ๊บ โอ้
เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันโยกอย่างงั้นน่ะ
น้ำหนักตัวไง
<chuckles> แล้วก็วิ่งกระโดดเลยใช่ไหม?
เออ กระโดดตรงปีกนะ
ฉิบหายแล้ว
เรียบร้อย
<chuckles>
ตกแล้ว
หาบันไดให้หน่อย
กด spacebar เลย spacebar ค้างไว้ พี่หาให้
มันไม่ขึ้นน่ะสิ
ไม่ขึ้นก็ทิ้งเกาะไว้ ขึ้นไหม
เดี๋ยว ๆ หาก่อน ปอดยังเหลืออีกอยู่ โอ้ ไม่อยากทิ้งของอะ
งั้นก็มาตรงเครื่องบินแล้วก็กดขึ้นไปเลย
โอเค ๆ
กดขึ้นเครื่องบินอ่ะ ตรงนี้ไม่มีบันไดอ่ะ ขึ้นได้ไหมน่ะ
เรียบร้อย ได้ ๆ ๆ ขอแค่ทิ้งของเท่านั้นแหละ
อืม เอาของใส่เครื่องบินได้ไหมอ่ะ
โอ้ หนักอะไรอีกวะเนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง น่าจะต้องทิ้งเกราะด้วย
เอาเกาะใส่เครื่องบินไม่ได้เหรอ
มันเอาของใส่ไม่ได้ เฮ้ย ไอ้เชี่ยตายพี่ก๊อฟ
ตายไหมเนี่ย
น่าจะต้องตาย
อ้าวทำเป็นไรอ่ะติดเครื่องบินเหรอ ติดเครื่องบินเอ้าจมน้ำตายซะแล้ว
ใช่โอ้โฮ ขึ้นไม่ได้สิ
เวรกรรม
เมื่อกี้ขึ้นมาแล้วมันติดอะไรสักอย่าง
ติดเครื่องบิน
มันจมลงไปอีก
ที่ลงไป
<chuckles> เดี๋ยวผมโดดแถว ๆ นี้แหละ พี่รอขี่รถไปรับผมนะ
เออพี่ว่าน่าจะตายมั้งตึก
<chuckles> แล้วของตกในน้ำด้วย
ตายแล้ว เอ้ยของมันหนักมันขึ้นไม่ได้เลยเหรอ
ใช่ โอ้โฮ ผมอยู่หมู่บ้านใหญ่ ๆ อะ โคตรไกลเลยอะ
ตายแล้ว
พี่ต้องขี่รถไกลหน่อยแหละ
คือหลักๆก็พี่โดดลงมาแล้วเนี่ย ไอ้ห่าเอ้ย
ฮะ อ้าว อย่าบอกว่าโดดน้ำ
ใช่ใช่
<chuckles>
โอเค อ่า ของ นี่มีอะไรบ้าง แล้วขึ้นได้บ้าง โอเคเดี๋ยวเอาพวกนี้ใส่เครื่องบินไปก่อน ค่อยๆเอาขึ้นมาทีละอัน งมของก่อน
มีกระเป๋าเปล่า? ถ้ากระเป๋าใส่ได้ เอากระเป๋าใส่ให้หน่อย เสียดายกระเป๋ามาก
เดี๋ยวพี่งมของก่อนแป๊บนึง
โอเค เดี๋ยวผมวิ่งไปเรื่อย
Two hours later.
ผมจำไม่ได้แล้ว ของตัวเองอันไหน
ออกยี่สิบเอ็ด
ไปพร้อมยัง? ไป
พร้อมแล้ว
เอ๊ย ถังน้ำมันอยู่ไหนอะ
ถังน้ำมันอยู่ในรถ
ในรถเปล่า?
ไป
เอาไปเก็บไว้ในรถแล้วใช่ไหม?
ใช่ น่าจะไปถึงบ้านพอดีแหละพี่ว่านะ
อือฮึ เดี๋ยวเอาชุดซ่อมไปซ่อม
ยังพยายามเขาบอกอยู่อย่าพยายาม
<laughs> เออ
พยายามให้ตาย สุดท้ายไอ้เจะตกใจธงที่ไผ่ถ้าตอนไม้ทำลายไม่ได้เหรอ อ๋อขวานพังยังไม่พังนี่หว่า
อยู่ตรงไหนวะพี่ก๊อปปั๊มอะ ผมดูในแผนที่อะ มันบอกว่าอยู่แถวๆนี้ไง
ตรง แซด ศูนย์นะมี
อ๋อนี่ไง นี่นี่ข้างหน้าน่าน่าจะใช่ข้างหน้า มันเป็น
อย่าพยายา
ถังน้ำมันของทหารเลยอะ
ม อย่าพยายาม
นั่นน่ะที่ซ่อมไปซ่อมแล้วเหรอ
ใช่ใช่เป็น
ไป
ที่อยู่ข้างหน้าเลย
ไป
ไม่รู้เติมได้หรือเปล่านะ
อ๋อเนี้ยนะ
นี่ไงใช่ โอ้เป็นพี่ขี่เครื่องบินมาเติมเลยก็ได้มั้ง
อ๋อเออตรงเนี้ยโอเคโอเคโอเค
เออ ไปขี่เครื่องบินมาเลย
ไปไป เติมเลยง่ายๆมันก็มีที่เติมนี่หว่า
นะเครื่องบินน้ำ เอารถไปเติมได้ไหมวะ
เราต้องมีน้ำมาตรงนั้นอ่ะ
ใช่ ภารกิจหาเครื่องบินน้ำไงฟิล
อ๋อ
สำเร็จแล้วแล้วทินก็ตายจมน้ำตาย
เออนี่เอามาเลย
<chuckles>
<laughs> ปึ๊บ
เดี๋ยวจะเช่าเลย
จะเข้าทำไมล่ะครับดิ ไป
คิดเลย อย่าเอามาระเบิดแถวนี้นะ
เออ
<chuckles>
โอ้โหแต่ว่ามันยากนะเนี่ย ยากจริง
เครื่องบินเหรอ
ใช่ทิศทางลมน่าจะไอ้นี่ ลมแรงจัดเลย ไม่ขึ้นเลยอ่ะขับมาตั้งแต่เมื่อกี้
เติมได้ไหมวะ
ได้ได้เติมได้
หมายถึงว่าผมเนี่ยเติมถึงไหม <chuckles>
เฮ้ยมีเรือด้วยอ่ะ
เติมไม่ถึงอ่ะ
ค่อยค่อย ถึงถึงทินแจ๋วเลย
เนี่ยผมกำลังเอารถมาเติมไม่รู้ถึงหรือเปล่า
ถึง อยู่ในละแวกนี้มันก็เติมได้แล้วล่ะ
เฮ้ยเติมได้เมื่อกี้อยู่ข้างบนมันไม่ถึงไงงั้นก็เจอกันที่บ้านพี่ครับ
โอเค
<laughs> กูเป็นคนส่งไลน์นะ
แต่มันขับยากอยู่นะ เครื่องบินลำเนี้ย
น่าจะลงจอดง่ายกว่าเครื่องบินธรรมดาป่ะ
ใช่ แต่มันขึ้นยากไง
อ่าฮะ
โอเค สำหรับ part นี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านเลยนะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ